คือหอมห่วยๆแท้พ่อ
หอมตัวลูกมันสุกเลยเด้
มะลิเอาขาใดน้อมะลิ
อากาละ นี่เด้อมันยังเป็นตาแสบของมะลิเอาแต่เนื้อมันได้อครับพี่น้องมื้อนี้ร่อนเอาอย่างดีเลย
ละมุนแท้เนาะ
หลักก้อยแซ่บๆเสิร์ฟมะกอกเสิร์ฟผักชีผักหอมเป็นเครื่องในสุดเครื่องในครับ จะมีตับมีหนัง
ก้อยแนวแซบครับผม ใส่บักกอก
ก้อยกินกับผักกระเดาแซ่บๆกันนะสร้างว่าได้ผักกระเดายามนี้แปดเก้าหน่วยนี่ล่ะลูกที่ได้เสื้อหมดเหลือไว้สองหน่วยดอกโอ้ยสีสันน่ากินบ่พี่น้องก้อยของแซ่บมื้อนี้เอาเดี๋ยวเลยละมื้อนี้กับผักกระเดาเกาทง คำสีโพโพไปคำแรก
บ่แม่นผักกะเดาเก้าทุ่งเดะนี่ บักกอกเก้า
เพื่อพี่น้อง
หน่วย
ของแซ่บกับผักหลายๆโอ้ยได้การพี่น้องเลย
สวัสดีจ้า เอ๊ะเพนเลอกินน้อ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะพี่น้องเอ้ยมันละไม
คือหอมห่วยๆแท้พ่อ
หอมตัวลูกมันสุกเลยเด้
อืม
มันก่อนโอ้โห ไป
เอา
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับเมื่อนี้พ่อน้อยย่างของแสบครับ ว่าละก้อยเสื้อมาเกาะหอมๆกินกับข้าวตอนเช้านี่แหละครับ สุกแล้วล่ะครับพี่น้อง กินครั้งนั้นครั้งนี้เสือ
อืมมะลิเอาขาใดน้อมะลิ
ละกะละ นี่เด้อมันยังเป็นตาแสบของมะลินี่
โอ้มันก็เป็นตาบ่มีเนื้อแท้พ่อ
อาก็จะได้เนื้อกับตัวนี้
เว้ย
อ่า เดี๋ยวแต่จัดเถอะสักขาสองขา
ไป
สุกแล้วล่ะครับพี่น้อง
หอมเด้ ฝักบ่บัดนี้พ่อ
อย่างอย่างงามเลยตอนนี้ก็เราไปฟักเลยครับพี่น้อง ฟักแล้วก็เรามาก้อยเสิร์ฟมาเกาะเสิร์ฟเข้าโคโหหอมเข้าไปปะ
ได้ฮอดผักกะเดามาให้เด้อมื้อนี้
โอ้ยมันคือว่าอย่างนี้ลูกมันไม่หอดฤดูกาลแสดงว่าเพิ่น
จากแล้วเพิ่นมาขาย อิหยังเกาะพันวะสวายทวายอิหยังบ่
อืมมีซื้อพันธุ์มาปลูกเพราะมันจะได้กินไวใช่
โอ้ยเพิ่นขายแต่ยอดดอกเนาะ
บ่
ถ้าพ่อกำลังทำการ
โอ้ยเอา
แกะเอาแต่เนื้อจ้ะ
เอาแต่เนื้อมันได้ครับพี่น้องมันนี่ร่อนเอาอย่างดีเลย
ละมุนเด้อพ่อ
คือคือลาซาหันละแต่ตัวน้อยนั่นละกะละอันเสื้ออยู่ดอกมันพอ
ฟักออกมาแล้วให้มีความละมุน
เกาะลายมันก็นั่นแล้ว
จ้ะ จัดไป นี้ย่างปลาดุกให้น้องมะลิจ้าแต่ว่าน้องมะลิค่อนข้างจะทางกินปิ้งหนูมากกว่าละมื้อนี้ <laughs> ทำการสับแล้วค่ะ
ฟักแล้วเด้อพี่น้องเลยของแซ่บครับ
ละมุนแท้เนาะ
หลักก้อยแซ่บแซ่บเสิร์ฟมะกอกเสิร์ฟผักชีผักหอมผักโบเข้าไปนี่บ้าคืออย่างละคักส่วนเนาะ
จ้ะ เพลออะ
ว่าเรื่องดอกผักกาด
ถ้ากินก้อยหนูเด้อโอ้ยเอ้ยลุงกำลังฟักอยู่ อืม
ใจเหียนหมดแล้วอย่าไปเหียนน้ำก้น
มะลิ น้องมะลิจ๋า
น้องมะลิสวัสดีจ้าก่อนลูก
สวัสดีจ้า
กินข้าวนะจ๊ะ
จ้านะจ๊ะ
หนูกินข้าวกับอะไรบ้างจ๊ะวันนี้เล่าให้ฟังหน่อยรีวิวรีวิวอืมกินละ <laughs> เห็นบ่เถอะพ่อ
ขอคนนอก
<chuckles> ผมยุ่ง หวัดดีผมยุ่ง
ซื่อๆอยู่ลงมา
<chuckles>
<laughs>
เอ้ย แซ่บหมูปิ้งบ่จ้า
ระวังไม้นะไม้มันแหลมตรงนี้น่ะ เออแห้นทางข้าง กัดคำเล็กๆ อืม ผุน หัวเป็นตาใหญ่ไว้จังหยังเนี่ย แล้วหนูก็กัดหมูแล้วก็กัดข้าวสลับกัน จ้า อืม กัดข้าวใส่ทีนี้
มือ
จ้า กัดคำข้าวใส่ลูก
อืม
กัดคำข้าวขึ้น อืม บาม อืม
<chuckles>
อืม เก่งมาก
โอ้ อยู่เลิกจังน้อยหน่อยมันตึง หาหน่อยมันตึงครับมะนาว มื้อนี้ละก้อยเสื้อเทิงมะนาวเทิงมะเกาะได้ครับพี่น้องป่ะบานได้มะนาวละ
เรียกลุงอิงกินข้าวหน่อยลูก
ฝานมะนาวไว้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ตามมาไหมไอ้อันท่วงงอกอยู่ในถังขันบ่พอ
เอาจากสองเตียงก็พอดอกคือเน้นนักมะเกาะครับพี่น้อง
จังแม่นแม่นจะเอาใส่ในหม้อบ่
มะเกาะสุก นี่ก้อยของแซ่บพี่น้องเอ้ย
อ๋อก้อยของส
อันนี้จะเป็นเครื่องในสุดเครื่องในครับจะมีตับมีหนัง สุดรสลงจังน้อยกัน ประมาณนี้ละ
หนูดูตาทำกับข้าวบ่ลูก
กินน้ำตาบ่นี่โอ้กินไม่ได้แล้วล่ะเพชร
เหรอ
แจ่วโคพี่น้องนี่นะ
โอ้มันมืดมันมืด
โอ้โหมันละเพชรโพดเลยแจ่วนี่เพชรเติบเด้อพี่น้อง
อืม
นี่เข้าโคครับพี่น้อง
โอ้กัดมือแม่ <laughs> หนูกัดมือแม่ หนู
เอามัดนี้รถบ่เนาะ
กัดหมูแล้วก็หมดเลยเถอะพอ
เกาะน้อยๆงามๆมาคือน่ารักแต่ตะเปาะแตะ
ก็
เอาข้าวไปลูก
ต้นนั้นก็มีดกอยู่ ญาติ
อันนี้ก็ น้องแต้มเนี่ยเอาไข่มาส่งก็ได้มาเกาะแถมเพื่อพร้อมพี่น้องซื้อไข่แถมมาเกาะเด้ทางนี้
หนูอยากกินปลาดุกเหรอคะ
เจ้าของมาเกาะนั่นน่ะ
เออเจ้าของต้นเพิ่นเลยแหละโปรโมชั่นดีเติบเนี่ย ซื้อไข่ได้มาเกาะ สุดยอด
หนูอยากกินปลาดุกใช่ไหมเดี๋ยวพ่อเอาให้
ไข่ก็ไข่แบบออร์แกนิกเด้อครับผมเป็นเป็นเลี้ยงแบบบ้านบ้านครับ
มัดเท่านั้นเราเนี่ย โอ้ยจังหน่อยแล้วลูก
อ้ายมันหวานแล้ว
เอาจงไว้เสือเจียวจักสองหน่วยเนี่ยเนาะ
ขอเฮ็ดออกหวานแล้ว
เอา
ตามธรรมเนียม
เอาลูกอันนี้ปลาดุก หมดเจ้านี่
ปลูกนี่แล้ว นอกมา
ของหวาน
บีบออกก่อนครับ
อ้ายหูใหญ่เด้อ
โอ้โห
ว่าแล้ว
อย่าซื้อมาเด้อ ได้เด้อ
อย่ามาว่า
เป็นเพื่อ น้ำส้มหูใหญ่บ่อิน
บ่รู้จักระมัดระวัง
โอ้ยบ่อซ่า
ข่อยกำลังสิหันไปว่าอ้ายหูใหญ่เด้อ
โตกเลยวะ
บ่อ้ายเดี๋ยวนี้เขาพัฒนาสูตรบ่สมซ้ำเก่า
โอ้ หอมบักกอกครับ
ไม่ได้นะลูก ค่ะอันนี้หมูปิ้งกินเลยจ้า
ป๊าดโถ
อืม แซ่บๆหอมปะเดี๋ยวมันเคือง
โอ้หอมเดี๋ยวพ่อ แล้วนี่หอมไหมลูก <laughs> บริงหมดเบิ่งเลยอันนี้ปลาดุก
หอมบ่อีละ มะลิหอม
โตขึ้นค่อยกินเนาะกินเผ็ดก่อน
ของแซ่บ
ก้อยแนวแซ่บครับผม ใส่บักกอก
คันให้มันเท่าเดียวกันครับพี่น้องยังละเสือเครื่องเสือหอม
เดี๋ยวนี้ก่อน
ไว้กินกับผักกระเดาแซ่บๆกันนะสร้างว่าได้ผักกระเดายามนี้
สะเดาเก้าทุ่งบ่นี่ครับ
จักรวยมาจากโถง ซิมเบิ่งวางยามีทันส้มไปเลยเริ่มมะนาวเพิ่มอีกเปียงนึงครับพี่น้องเสื้อผักหอมกันเด้อบัดนี้
มากอกเป็นซิปเป็นซากว่าท่านสมไปก่อน
แปดเก้าหน่วยนี่ละลูกมีได้เสื้อมดเหลือไว้สองหน่วยบ่ไว้ถ้าเสื้อตำแจ่วกินมื้อนาเนี่ย มันหายากแท้เด้
ปลาดุก
โอ้ยสีสันน่ากินบ่พี่น้องก้อยของแซ่บมันนี่นะ
หอมจอมได้วะ
อ่ะเอาละสามนี้ละ เสื้อโอ้ยเสื้อสามเสื้อนี่กันเด้อพี่น้องบ้านแล้วละได้ก้อย ของแซ่บเฮา
ผักคือคักแท้วะ
ได้การเลยเฮาเดียวเลยละมื้อนี้กับผักกระเดาเกาทง แล้วก็ผักอัน กาดหินกลางโพนทงนาตะเก้าโอ้ย พ่อแม่ปลูกไว้ไปเอามากับคนทั้งหินทั้งเพชร เรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องแล้วก็กินข้าวบ้าง มาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อนี่มันของแซ่บโอ้ย
โอ้คือคักแท้วะ โอ้ยโอ้ยบักกอกเท่าใดเนาะนี่
เกาหน่อยใหญ่
เมฆเอ้ยฟังเอาเด้อ
ว่ามันเกาแหละขนับไม่ผิด คำสีโพโพกันคำแรก
บ่แม่นผักกะเดาเก่าทงเด้อนี่บักกอกเก้า
เพื่อพี่น้อง
หน่วย มันบ่เท่านี้ เอาเลยผักกะเดา อืมเอามากินใส่หมูใส่หมูอื้อ เป็นได เว้าบ่ออก
สุดยอดพี่น้องแซ่บ
ผักกะเดาก็เสีย
ผักสะเดานี่มาแต่ทางไหนก่อนครับพ่อครับต้องลืม
ตลาดนัดบ่
ซื้อมาจากหลายวันแล้วเราก็ได้เด้นี่
ตลาดอ๋อ อืม ถูกใจชายขนาดแหล้วครับนี่ผักกะเดา
แม่งก็มีแต่ตัวมันๆแม่ง
ทางนี้ก็เป็น ดักแด้ครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นแมงจากอีสานบ้านดงน้อยครับ
แม่งพอรุ่นมาตู
ได้มาใหม่ใหม่สดสดเลยครับนี่ เบิ่งแหน่ครับแมงมัน
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อรุ่นแม่ตู้ ทีมงานอีสานบ้านหนองน้อยทุกคนแม่นหมดเด้อ
นี่ก็ปิ้งหนู ปิ้งหนูมาเด้
นี่ก็ของพ่อรุ่นเอามาคือครับ
อ๋อ แนวแซ่บนี่พ่อรุนก็เป็นผู้เอามาบ่ครับพ่อครับ
แม่น
แม่น
อืม
มาพ่อรุ่นแม่ตู้ทุกคนมาแซ่บๆเดี๋ยว
ไว้เพิ่นอยู่เพิ่นก็บ่อยู่ แม่ตูนขึ้นรถก่อนหมู่
เห็นนั้นมะลิกินปิ้งหนูพ่อรุ่น หามาส่ง เพิ่นเอาหมดหลายขาเด้อเอา
บอกแล้วว่าอย่าเอ่ยขึ้นว่าหลานมากินหยัง
บอกพ่อรุ่นก็บอกพ่อรุ่นพาทีมงานมานอนนี่จักคืนหนึ่งกันนะสิพาไปเบิ่งหมอลำอยู่อั่นวัดหลวงปู่ศิลาแหมครับไสครับ
อีกมื้ออีกมื้ออื่นมื้อนี้คืนที่สอง
ครับ
มะลิ อืมกินผักกาดหิน
ท่านได้ลองผักกาดหินอยู่พี่น้อง
ผักแพรวก็กิน
พอพอกินต้นหน่อยๆเดี๋ยวมันเป็นสองเจ้า
กาดนี่บ่
จ้า
หินซ้ำกันจ้ะ
อืม
บ่หิน
มี แต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
ผักกระเดาขมบ่พอ
ขมแซ่บครับไส
พอดีพอดีอำลำ
สู่วะมาสู่ใจหลอดกินผักกระเดา
ก็ผักพายบ่ใช่
ปิดไว้เหรอทำกับข้าวอะไรเช้านี้
เนี่ยเป็นเหน็บก็ได้
หนาวไหมคะ
เอาปลูกจั่งซี้
ซื้ออันแบบที่เพิ่นกาไว้มาปลูกเลยใหญ่
อืมเหน็บก็ได้
ปลูกได้แล้วมันหนาวแล้ว
เดี๋ยวสิเหน็บให้
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับมื้อนี้ก้อยของแซ่บกับผักหลายๆโอ้ยได้การพี่น้องเลย
ถ่ายนี่ละ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับทุกคนทุกท่านครับลมหนาวกำลังมาแล้ว นุ่งเสื้อผ้าสีหนาๆจังเลยได้อพี่น้องแต่ว่าก็น้อยกว่าตอนนี้ <laughs> ยังเอ็ดนั่นเอ็ดนี้อยู่รู้สึกว่าอากาศหนาวแล้วบัดนี้
โชว์ก็ได้อะเอานี่สากเลยอะ ตำบักหุ่งเลยค่ะเผ็ดๆนะจ้า
ตำบักหุ่งจะสิบบาทเนี่ยเด้อมาดิเอ้ย
จ้า เล่นรอแม่ตรงนี้นะแม่ไปกินข้าว จ้า ตำเลย